หมอขอพูด ยอกซิโรบูลและวันนี้นะคะมาพบกับหมอขอพูด ซึ่งวันนี้เป็น อี พี ที่ สิบหก แล้วนะคะ และวันนี้นะคะหมอจะมาพูดเรื่องการพ่นสเปรย์กันแดดของเหล่าดาราจีน ถ้าใครเนี่ยได้ติดตามเหล่าดาราจีนอยู่นะคะ จะเห็นว่าระหว่างแบบที่เขาอยู่ในเซตหรือว่าเวลาเขาพักเขาจะหยิบไอ้เจ้าสเปรย์กระป๋องอยู่มาฉีดแล้วก็พ่นแบบอัดอย่างหนักเลยนะคะ ถ้าดูให้ดีแล้วดูจากสีควันหรือว่าอะไรหมอก็คิดว่าเออก็น่าจะเป็นสเปรย์กันแดดแหละ จริงๆแล้วพอหมอเห็นเขาพ่นสเปรย์อย่างแรงบนใบหน้าแล้วหมอรู้สึกเฮ้ยเจ็บปวดใจจังเลยนะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าไม่ถูกหรอก แต่หมอคิดว่าการพ่นสเปรย์กันแดดแล้วพ่นเข้าหน้าอย่างจัง นอกจากว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วย protect ผิวเราได้อย่างเต็มที่แล้ว มันอาจจะเข้าตาเข้าจมูกเข้าปาก แล้วก็ไปทำให้เกิดอันตรายมากกว่าที่จะเกิดประโยชน์นะคะ วันนี้นะคะก็เลยอยากจะมาพูดวิธีการพ่นสเปรย์กันแดดที่ถูกต้องนะให้คุณหนูหนูฟังนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเราไม่ควรจะใช้สเปรย์กันแดดเป็นกันแดดหลักที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เราควรจะใช้เป็นการเสริม on top เพราะว่ากันแดดมันควรจะเติมทุก สอง ชั่วโมงนะทุกคน แล้ววิธีที่ reapply เนี่ยเราจะเลือกเป็นสเปรย์หรือว่าเป็นกันแดดแบบทาที่เป็น stick ก็ได้นะคะ แล้วก็อย่างที่สองเราไม่ควรจะพ่นสเปรย์กันแดด direct หรือว่าพ่นตรงๆเนี่ยใส่หน้านะคะ เพราะว่ามันจะเสี่ยงต่อการเข้าจมูกเข้าตาเข้าปาก วิธีที่ถูกต้องเลยเนี่ยเราควรจะพ่นสเปรย์เนี่ยลงบนมือก่อน ค่อยๆถูๆๆแล้วค่อยๆมา tap ที่หน้าถึงจะถูกต้องนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าโอ๊ยคุณหมอคะแล้วมือเราสกปรกหรือเปล่าระหว่างวันแล้วเรามา tap tap อีก ถ้าใครไม่สะดวกวิธีเนี้ยหมอจะแนะนำให้ไปแบบ stick ดีกว่า ก็วันนี้นะคะมาแชร์เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ จริงๆแล้วการพ่นสเปรย์กันแดดพ่นแบบ direct มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะทุกคน แต่ว่ามันมีแบบวิธีที่ดีกว่าในการปกป้องผิวเราจากการทำลายของแสงแดด That's all for today นะคะ Good.